สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดตามกด see first เพราะมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มากับเวลาเช้าสบายๆนะคะ มีความสุขสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังกันนะคะ แล้วก็ทุกๆวันเนาะอาจารย์เปิ้ลก็มาเติมเต็มพลังความรักความสุขนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีภารกิจนิดหน่อยนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะไปลงแพกับเพื่อนๆนะคะ เอาเอาบรรยากาศแพมานะคอนบุรีเขื่อนลำแชะนะ เมื่อวานก็ไปเที่ยวสวนทุเรียนมา สนุกมากเลยทุเรียนถูกมากนะคะถ้าสุกเนี่ยขายกิโลละเก้าสิบเองมั้ง ถ้าดิบเนี่ยนะเหมือนประมาณว่าอีก สองสามวันสุกเนี่ยขายแปดสิบบาทเอง แถมลดแลกแจกแถมสุดๆเลยเป็นปีที่แบบเราสามารถจับต้องได้จริงๆนะคะสำหรับทุเรียนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปัน เช็คสิคะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า ไลฟ์นี้ขออนุญาตเป็นไลฟ์แบบกระชับกระชับนะคะ เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลมีภารกิจต้องไปลงแพเนาะยังไม่ได้แบบว่าเช็คเลยว่าจะต้องอะไรลงไปก็ไม่มีอะไรอ่ะน่าจะมีมือถือมีชุดว่ายน้ำนะชุดว่ายน้ำมันคือกางเกงขาสั้น <laughs> ในชุดว่ายน้ำจินตนาการชุดว่ายน้ำนะคะกางเกงขาสั้นอะไรแบบเนี้ยเอาเอาไปเล่นน้ำนะคะก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่อาจารย์เปิ้ลดูอะนะน่าจะมีแค่นี้นะก็เดี๋ยวเอาเอาบรรยากาศเอาวิวมาฝากเพราะว่า ตอนแรกที่ที่ลงแพไปอ่ะมันจะยังไม่มี มันยังจะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันมีคลื่นโทรศัพท์อยู่แต่ไปสักกลางๆเนี่ยตรงหุบเขาเนี่ยจะไม่มีคลื่นละสัญญาณจะขาดละเดี๋ยวถ้ายังไงตรงช่วงเข้าไปเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลโพสต์ภาพให้ดูแล้วกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่พักผ่อนอีกวันนึงแหละขนาดวันพักผ่อนอาจารย์มันยังไม่ยอมมันยังต้องไลฟ์นะเพราะว่าอยากจะมาเติมเต็มพลังความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายๆท่านก็อาจจะหยุดพักผ่อนนะคะมันเป็นวันเสาร์เนาะแล้วก็เมื่อพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันอาสาหะเป็นวันเข้าพรรษาเรียกว่าเราได้รับพลังบารมีกุศลบารมีบุญเนี่ยที่พวกเราทำร่วมกันมาไม่ว่าจะเป็นการถวายภัตตาหารสามร้อยสิบห้าวันทำบุญด้วยกันทุกวันนะคะแล้วก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่เราให้กันเนาะใครที่สังเกตหน้าเพจอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็ค่อนข้างมีแบบหลากหลายทีเดียวนะหลากหลายอารมณ์เลยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นชีวิตคนจริงๆเนี่ยค่ะที่เราเจอเนาะอย่าคิดว่าคุณโดดเดี่ยวอย่าคิดว่าคุณไม่มีใครคุณยังมีอาจารย์เปิ้ลอยู่นะคะสวัสดีพี่พนัตตาค่ะสวัสดีพี่พนัตถาค่ะสวัสดีค่ะฝากแชร์แบ่งปันด้วยนะคะขอบคุณการแชร์และแบ่งปันค่ะการแชร์และแบ่งปันของพี่น้องตรงนี้นะคะเป็นการส่งต่อพลังที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยให้กับอาจารย์เปิ้ลเนาะทำให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการไลฟ์นะคะแล้วทุกวันของเราก็เป็นวันที่มีคุณค่าเป็นวันที่มีความสุขสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะเอ่อโอเค ชีวิตเราอาจจะไม่มีอะไรที่มันมันทำให้เราแบบสมหวังดังใจได้นะคะแต่ว่าตัวเราเนี่ยสามารถทำให้ตัวเรามีความสุขทุกวันได้เอ่อถ้าเรื่องสมหวังมีนะคะในโลกใบนี้มันก็ไม่มีพุทธเจ้าไม่มีเรื่องของธรรมะมาเกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าความที่ว่าเราเนี่ยมีธรรมะต่อให้เราเจอเรื่องอะไรที่มันแย่หรือว่าเจอเรื่องอะไรที่มันกระทบทั่งใจนะก็จะสามารถผ่านสบายได้อย่างแน่นอนอาจารย์เปิ้ลมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะจงเชื่อมั่นศรัทธาตัวเองนะคะว่าเราเกิดมาเพื่อสำเร็จเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราเกิดมาเพื่อสร้างความแตกต่างในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เป็นไม่ได้หรือมีไม่ได้นะอาจารย์เปิ้ลเอ่อเจอบรรยากาศเนาะที่ดีด้วยไม่ดีด้วยอ่ะมาตลอดเลยนะแต่ว่าตัวอาจารย์เปิ้ลก็พยายามประคับประคองจิตใจเนี่ยให้มันอยู่กับร่องกับรอยอาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าวิชาความรู้หรือว่าแนวคิดต่างๆที่อาจารย์เปิ้ลพูดตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นการช่วยให้หลายคนเนี่ยมีความสุขได้แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกฎของพลังจิตใต้สำนึกเรื่องของธรรมะธรรมชาติเรื่องของกฎวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อเราลงแรงทำอะไรไปแล้วย่อมมีผลลัพธ์ตามมาเสมอนะคะเมื่อลงมือเขาเรียกว่าแรงปฏิกิริยาเนาะเมื่อลงมือทำอะไรนะคะมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าความคิดมีพลังคำพูดมีพลัง นะคำคำพูดมีพลังความคิดมีพลังเราทุกคนเนี่ยนะคะมีพลังงานนะคะอยู่ในตัวเองตลอดเวลาว่าแต่ว่าเราจะทำพลังงานนั้นนะคะให้เกิดขึ้นในด้านไหนแค่นั้นเองนะคะบางคนคิดลบก็คิดลบเหลือเกินนะคะบางคนคิดบวกเนี่ยก็โดนว่านะคะหาว่าโอ๊ยเป็นเพราะคิดบวกมากเนี่ยนะทำให้ไม่ได้ดีทำให้ถูกโกงอะไรบางคนจินตนาการว่าคนคิดบวกคือคนที่อ่อนต่อโลกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคนคิดบวกคือคนที่มีทัศนคติเชิงบวกที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ไม่ว่าปัญหานั้นจะยากแค่ไหนเขาก็สามารถผ่านได้สารผ่านสบายนี่แหละค่ะพวกเราชาวสายสวรรค์ขยันเบิกทรัพย์ทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์เปิ้ลค่ะว่าพร้อมรับโชคนะคะรับโชคเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้คือเราจะต้องรับโชคนะคะโชคดีเกิดจากใครโชคดีเกิดจากเราค่ะไม่ได้เกิดเกิดจากคนอื่นเลยนะคะโชคดีเกิดจากการที่เราเนี่ยตัดสินใจนะคะตัดสินใจที่จะมองเห็นโลกในแบบที่เราต้องการที่จะมองเห็นเนาะถ้าเราทำตัวแต่ซึมเศร้าเหงาหงอยแล้วก็คิดว่าชีวิตเนี้ยไม่มีอะไรมันก็จะไม่มีอะไรจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับวิธีการคิดของเราค่ะทำให้ทุกวันมีคุณค่าทำให้ทุกวันมีความหมายหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอกับความผิดหวังเนี่ยแต่ก็ให้คิดซะว่าความผิดหวังนั้นน่าจะเป็นครูสอนเราว่าเออไม่เป็นไรนะวันหนึ่งน่ะชีวิตเราก็จะมีเรื่องต่างๆมากระทบให้ตรงนี้มันเป็น skill เป็นทักษะในการฝึกตนนะคะอย่าไปคิดท้อแท้นะคะเสียใจจนมากเกินไปนะคะไม่ว่าคุณกำลังเจอเรื่องอะไรอยู่เจอสิ่งไหนอยู่อาจารย์เปิ้ลก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนในการใช้ชีวิตนะคะนับแต่นี้เป็นต้นไปขอให้พวกเราทุกคนเจอแต่ความงดงามเจอแต่สิ่งดีงามอยู่เสมอเลยค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะคะสิ่งที่ใช่มันก็จะเข้ามาในชีวิตค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่พยายามทำอะไรเลยเราก็จะมีชีวิตที่วนอยู่ที่เดิมๆอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนตรงนี้คือนักพัฒนาตัวเองพวกเราทุกคนตรงนี้คือผู้มีบุญนะคะ เป็นคนที่มีบุญมากด้วยค่ะ เป็นคนมีวาสนาดี เป็นคนที่มีทรัพย์มาก เพราะว่าความเป็นผู้มีบุญมากวาสนาดีเนี่ย มันก็เกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้กำหนดค่ะ ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นมากำหนดนะคะ อ่ะ คราวนี้เช้านี้นะคะ ใครยังไม่ทำบุญสามารถลงขันทำบุญได้นะคะ อ่ะ ในนามครอบครัวสายสวรรค์นะคะ อ่ะ พี่พนัทธาสวัสดีค่ะ เนี่ยมันมีคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ชื่อว่าคอร์ส สิบเจ็ด วัน Activate พลังจิตเงินนะคะ ซึ่งเป็นการปรับ mindset ของปีนี้นะคะ พี่พนัทธาทักมาที่ inbox เลยนะ นี่ค่ะประจำคอร์สพวกสัมมนาอาจารย์เปิ้ลสมัยก่อนเลยที่ตอนตอนที่อาจารย์เปิ้ลจัดเรื่องของทอล์กโชว์กลุ่มนะคะ มาเข้ามาเป็นสมาชิกกับอาจารย์เปิ้ลค่ะ คิดถึงกันนะคะในในบทเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด บทนะคะ ให้เรียนวันละหนึ่งบทนะ สิบเจ็ด วัน วันละ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ แต่ว่ามันจะมีเวิร์กช็อปหรือว่ามีการบ้านเนี่ยท้ายคลิปของทุกคลิปนะ อาจารย์เปิ้ลเป็นคอร์สมินิมอลนะคะ น้อยแต่มากเป็นมินิคอร์สนะคะ ท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีแบบฝึกเช่น self talk นะคะ หรือว่าการบ้านเนี่ยก็ให้ทำตามนั้น เราให้ใช้เสียงนำฝึกของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่อาจารย์เปิ้ลวางไว้ในคอร์สเนี่ยฝึกไปด้วย เมื่อเราทำต่อเนื่องกัน สิบเจ็ด วันหรือตลอดเดือนนี้ เราจะสามารถเชื่อมโยงพลังกับการเงินความโชคดีความรักได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะ เพราะว่าทั่วไปเนี่ยพอเราไม่ได้เอาใจเราไปเกาะอะไรเนาะ มันไม่ concentrate เนี่ย มันไม่มีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย เราจะคิดไปทั่ว คนนั้นพูดอย่างนั้น คนนี้พูดอย่างนี้ เราต้องออกไปเจออะไรนะ เราต้องบริหารการเงินความรักชีวิตเนี่ย บางทีมันทำให้เราเนี่ยไม่ชัดเจนในความสำเร็จ แต่พอเราเนี่ยมาอยู่ในคอร์ส สิบเจ็ด วันพลังจิตเงินเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณมีสมาธิมากขึ้นกับเป้าหมาย ก็คืออ่ะ เข้าคอร์ส เข้าคอร์สตอนนี้ก็สามารถทบทวนได้ตลอดชีพด้วย ถือว่าเป็นสายบุญนะของอาจารย์เปิ้ลนะ ศิษย์เก่าเหมือนสายบุญที่มาเติมเต็มการเงิน ศิษย์ใหม่มันผู้ตื่นรู้ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะฉะนั้นเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกค่ะ ที่เราฟังมาถึงตรงเนี้ย เป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยกระซิบบอกว่าว่าต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องการอยู่ในคอร์สเรียนนี้เรียบร้อยแล้ว ทัก inbox มาเลยนะคะ พร้อมกับส่งสลิป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สทำบุญด้วยนะคะ นอกจากได้คอร์สเรียนแล้ว ยังปัจจัยตรงนี้ยังเป็นการทำบุญสร้างกุศลด้วยค่ะ สาธุ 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 ชาวสายสวรรค์ขยันเบิกทรัพย์ทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีทั้งคอนเทนต์สั้นบทความไลฟ์สดเนี่ย ทำไมอาจารย์ไม่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าต้องการให้เราอะอยู่ในโทนพลังงานของความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง ถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีราวเกาะของชีวิตเนี่ย จิตใจเราจะไปทั่วจะไหลไปตามธรรมชาติแวดล้อม หรือว่าถ้าเราอยู่ใกล้ใคร เราก็จะกลายเป็นคนคนนั้น ให้เราเข้มแข็งไว้นะคะ สวัสดีพี่จารุวรรณค่ะ เข้มแข็งไว้ค่ะ เชื่อไหมว่าบางอย่างบางคนเนาะเราไม่สามารถแบบควบคุมทุกอย่างได้ เราไม่สามารถทำตามแผนได้ มันมันก็เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่จริงจังอย่างอาจารย์เปิ้ลเนาะ แต่อาจารย์มันก็ต้องทำใจว่ามันไม่แน่หรอก ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เรามีไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เราสำเร็จไม่ได้ เราเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้พลังงานของตัวเรานะคะว่าพื้นฐานของการที่เราเนี่ยจะปลดล็อกเรื่องการเงินเนี่ยนะมันก็คือเรื่องการ move on นั่นแหละ วันนี้อาจารย์เปิ้ลพูดเรื่อง สาม เทคนิค move on รวยทันที สาม เทคนิค move on รวยทันที move on หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราไม่จับจดกับเรื่องที่เราไม่พอใจ หมายความว่าเราไม่หมุนเวียนกับเรื่องที่เราไม่ชอบ แต่เรารู้ว่าอ๋อเรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะ move on ค่ะ ไปข้างหน้าเลย นึกออกไหมว่าถ้าเราสะสมเรื่องที่เราไม่พอใจเยอะๆ หรือว่าเราสะสมสิ่งต่างๆไว้เยอะเนี่ย มันไม่มีพื้นที่ใส่ความรวย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารวยกันนะคะ สวัสดีพี่ศักดิ์อ่ะฮะ สวัสดีพี่ศักดิ์ค่ะนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามานะ ใครเข้ามาแล้วเขียนว่าขอบคุณนะได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับกดแชร์แบ่งปันให้อาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะอ่าขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณของขวัญจากพี่พนัฐถาค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่พนัฐถามาคิดถึงกัน ได้เวลาที่เราก็ต้องกลับมาเจอกันในคอร์สออนไลน์อีกแล้ว มามาเจอกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะอ่าดีมากค่ะ ใช้วิวันได้อย่างดียอดเยี่ยมนะคะโอ้ยอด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 เยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยนะคะ ก็ดีค่ะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยไม่เป็นห่วงศิษย์สายสวรรค์ทุกคนนะที่ฟังเรื่องของไลฟ์สดเรื่องของ mindset เนี่ยเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ฟังอ่ะพี่พนัฐถาแล้วบางทีเราไปปนอยู่กับคนที่เขาคิดลบอ่ะนะหรือว่าวิบากกรรมอ่ะเจ้ากรรมนายเวรเก่ามามันจะแถลแถแทดลงไปง่ายๆ อาจารย์เปิ้ลเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะคะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบคล้ายๆว่าต้องประพฤติปฏิบัติทุกวันน่ะเออถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติไม่คิดดีพูดดีทำดีไม่ไลฟ์สดหรือว่าไม่ได้อยู่ทนเนี่ยนึกออกไหมว่ามันคนเราอ่ะมันมีสิทธิ์เผลอไผลไปคิดไม่ดีได้อาจารย์เปิ้ลไม่อยากไปอยู่ในโลกที่มอมเมาแบบสมัยก่อนอีกแล้วสมัยก่อนอาจารย์เปิ้ลมอมเมามากเลยค่ะมอมเมาคืออะไรรู้ไหมแบบอิจฉาริษยาอยากได้อยากมีเวลาไม่มีก็เครียดนะอยากปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะเป็นคนทรงอย่างนั้นไปเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบแซดมากอ่ะเศร้ามากนะคะทีนี้อาจารย์มันก็ต้องแบบเออมาดูตัวเองใหม่ว่าเออไม่เป็นไรนะ ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเรียนรู้เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยนะคะเราจะสามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้เพราะว่าบางทีมันดวงเรามันเหมือนชะตากรรมที่แบบเป็นกราฟเนาะมันมีขึ้นมีลงมีกราฟตกมีกราฟขึ้นเนี้ยบางทีคนก็ไปผูกโยงกับดวงดาวดวงเดือนปีชงปีชวยอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ต้องมาแก้สะเดาะเคราะห์ต้องทำตรงนี้สำหรับอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลมองว่ามันเป็นธรรมะอ่ามันเป็นไตรลักษณ์ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปอยู่ตลอดเวลาเพราะการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตรงเนี้ยมันมันทำให้เราเกิดการตื่นรู้ในตัวเองนะเรามันทำให้เรามีพลังนะว่าเออไม่เป็นไรนะถึงเวลาที่เราได้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองที่มีความสุขที่เราประสบความสำเร็จในความรักในการเงินในสิ่งต่างๆเนาะแต่เวลาที่เราไม่ได้เราก็เหมือนมีน้ำทิพย์ชโลมใจมาเยียวยาว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะนะสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตเนี่ยมันก็จะวนแบบนี้แหละวันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ได้แบบให้กำลังใจตัวเองไปอ่ะมันถึงเรื่องว่าโลกแห่งการคิดบวกอย่างแท้จริงค่ะไม่ใช่โลกแห่งการหลอกตัวเองนะสวัสดีพี่สุวรรณีค่ะสวัสดีค่ะอ่าเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ะอยู่กับปัจจุบันยอมรับสิ่งที่เป็นคือทุนค่ะอยู่กับปัจจุบันและยอมรับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยคือทุนนะเป็นทุนมหาศาลนะถ้าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันและเราไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เป็นอยู่เราไม่มีทุนค่ะ พอจะเข้าใจคำนี้ไหมหมายความว่าคนทั่วไปที่ไม่มีต้นทุนน่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตบนพื้นฐานของปัจจุบันเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ยอมรับความจริงมันทำให้ไม่สามารถที่จะ move on ไปต่อได้ทั้งเรื่องรักเรื่องเงินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุนของเราคืออะไรรู้ไหมคือการอยู่กับความจริง ทุนของเราคืออะไรรู้ไหมคือการอยู่กับปัจจุบันและยอมรับความจริงว่าตอนนี้เรามีอะไรตอนนี้เราเป็นอะไรเรายังไม่ได้อะไรเราควรจะมีอะไรเนี่ยเป็นทุนเพื่อที่จะต่อยอดว่าเราจะมีอะไรได้อีกนั่นเองเพราะฉะนั้นความมหัศจรรย์ของชีวิตคือการได้เรียนรู้นะเรียนรู้ว่าเออทุกอย่างเนี่ยนะมันเป็นยังไงมันเป็นความจริงแบบไหนนะเข้าใจยอมรับมันแล้วอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุขอย่าเอาเรื่องที่ไม่สมหวังน้ำใจมาทำให้เราเครียดหรือว่ากดดันนั่นเองนะคะสองอารมณ์สดใสเป้าหมายชัดค่ะ อารมณ์สดใสเป้าหมายชัดอารมณ์ที่สดใสเป้าหมายก็ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขนมผ่านไปแล้วอะอยู่กับปัจจุบันทำตัวเองให้มีความสุขชัดเจนเนี่ยนะคะมันทำให้เรามีทุนนะคะอ่าหนึ่งอยู่ปัจจุบันยอมรับความจริงใช่ใช่ค่ะพี่ดีๆข้าวสารตัวตัวนี้ถือว่าเรียกว่าทุนนะเป็นทุนนะเคยได้ยินไหมเรามันต้นทุนน้อยเรามันไม่มีทุนจริงๆทุนของเราในการที่จะ move on ไปมีเงินสดไปประสบความสำเร็จดึงดูดโชคลาภวาสนาบารมีต่างๆคือคุณต้องรู้ก่อนว่าปัจจุบันเราอยู่ตรงไหนเราต้องรู้ก่อนว่าทุนของเราคืออะไรทุนของเราคืออยู่ปัจจุบันแล้วเรามีอะไร อาจารย์เปิ้ลอยู่กับทุนตัวเองตลอดนะว่าเออยอมรับว่าอ่ะตอนนี้อยู่ปัจจุบันมีแค่นี้นะอ่ะงั้นเราจะทำอะไรเพื่อเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายเพื่อให้เราสำเร็จเนาะนั่นก็คือข้อที่สองค่ะอ่ะข้ามไปข้อที่สองก็คือ อารมณ์สดใสเป้าหมายต้องชัดการที่เรามีเป้าหมายชัดแล้วแต่อารมณ์เราขุ่นมัวมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเกิดจินตนาการเชิงลบ จินตนาการเชิงลบที่จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำมันไม่ได้หรอกนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเขาบอกว่าทำไม่ได้หรอกคือเราอย่าไปหมดหวัง เราอย่าไปสิ้นหวังเราอย่าไปหมดหวังกับเป้าหมายของเราเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันมีจังหวะนะเคยเคยสังเกตตัวเองไหมว่าตอนที่เราแบบอยากได้มากๆเลยอยากได้คนคนนี้อยากได้เงินก้อนนี้อยากได้ตำแหน่งนี้อยากได้ของชิ้นนี้คืออยากได้มากเลยนะแล้วมันก็ดูท่าทางเหมือนยากแหละ คุณรู้สึกว่าอุ๊ยอยากได้มากเลย จนในที่สุดคุณก็บอกว่า เออมันยากเกินไปว่ะเราท้อแล้วเราปล่อยวางดีกว่า รู้ไหมว่าของจะมาช่วงไหน ของมาช่วงปล่อยวางค่ะ พอเราปล่อยวางได้ปั๊บของมาเลย ใครเคยเจอประสบการณ์นี้ จริงไหมคะอ่าใครว่าจริงพิมพ์จริงนะ ใครเจอประสบการณ์นี้คืออารมณ์สดใสเป้าหมายต้องชัด อารมณ์สดใสเป้าหมายชัดค่ะ คือถ้าถ้าเราอารมณ์ไม่สดเอ่อไม่สดใสเป้าหมายเราไม่ชัดเนี่ย เรายังจะไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะ เออตามนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายต้องชัด อารมณ์ต้องสดใส เพราะอารมณ์สดใสมันคือกึ่งกึ่งความสุขอ่ะ มันมีใจเบิกบานที่จะไปเบิกโชคเบิกเงินเบิกอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นอารมณ์ต้องสดใสจิตใจต้องเบิกบานเป้าหมายต้องชัดเจน แล้วนึกออกไหมว่าบางครั้งอ่ะบางเป้าหมายของเราอ่ะ มันต้องคิดบวกอ่ะนะเราต้องคิดบวกว่าเออมันทำได้สิมันเป็นไปได้สินะเราต้องสร้างความเป็นไปได้ให้กับตัวเรานะคะอยู่ตลอดเวลานะทีนี้มันก็ไม่ใช่เราคนเดียวอ่ะถ้าคนตรงตรงข้ามนะ มีพลังลบมากกว่า หรือมีพลังไม่ชัดเจน คนคนนั้นก็จะไม่สามารถเดินทางร่วมทางไปกับเราได้ อาจารย์ไม่ยกอย่างให้เลยนะ มีทริปเดินทางเดินทางหนึ่งที่จะเดินทางไปสถานที่ที่งดงามมาก คนนึงบอกเฮ้ยต้องไปสิไปได้ อีกคนนึงบอกฉันไม่สะดวกจะไป ฉันไม่สะดวกจริงๆ ฉันไม่สะดวกจริงๆ ท่องอยู่อย่างเงี้ยเราไม่มีภาพความสำเร็จในหัวไม่มีความกระตือรือร้น สุดท้ายต่อให้คนที่มีความคิดบวกน่ะพยายามจะจูงจะดึงเข้าไปแค่ไหน แต่เขาความเชื่อไม่พอ เขาจะตัดโอกาสตัวเองทุกอย่าง เขาจะปิดกั้นทุกทางทุกอย่างสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปค่ะ แล้วเขาก็เสียโอกาสนั้นไป เขาก็จะหาทางใช้จิตวิทยาองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานในการเข้าข้างตัวเอง เยียวยาตัวเองในการบอก เฮ้ยไม่เป็นไรนะ ฉันไม่ได้ไปเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆ คนคนนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ค่ะ ความสำเร็จคือการตัดสินใจในวันนี้ ตัดสินใจว่าเราจะเอา ตัดสินใจว่าเราจะรวย ตัดสินใจว่าฉันรับแน่นอน คือเวลามีโอกาสต้องรีบคว้าไว้ กระตือรือร้น ตื่นเต้นกับมัน เชื่อไหมว่าโลกไม่เคยจ่ายรางวัลผิดคน คนที่ไม่สำนึกรู้คุณ ไม่มีความกระตือรือร้นนะคะ อยากจะจะให้คนอื่นใส่พานมาให้ อาจารย์เปิ้ลเห็นจะๆเลยค่ะ โลกเนี่ยยึดไปต่อหน้าต่อตาเลย เขาไม่ได้สิ่งนั้น เขาถูกพลากสิ่งนั้นไป เขาไม่ได้รับโอกาสนั้น เพราะความที่เขาเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ชัดเจนนะคะกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายต้องชัดพร้อมกับอารมณ์ที่สดใส นะ อาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน อาจารย์เปิ้ลเชื่ออย่างเดียวว่าเฮ้ยเป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ สุดท้ายอาจารย์เปิ้ลได้ในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ แล้วอาจารย์เปิ้ลได้มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลอยากจะแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะคะว่าไม่ว่าคุณจะมีเรื่องที่เลวร้ายแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานสถานการณ์เรื่องคน มันคือเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือขออย่างเดียวให้อยู่ในอารมณ์เบิกบานสดใสและเชื่อว่าเป็นไปได้ และเป้าหมายต้องชัด สุดท้ายแล้วมันจะต้องชัดค่ะ อ่า สุดท้ายนะคะ ข้อที่สามค่ะนะคะ ทุกพื้นที่คือความสุขค่ะ ทุกพื้นที่คือความสุข ทุกพื้นที่คือความสุขนะ ทุกพื้นที่คือความสุข นะ อย่าทำให้มันเป็นทุกข์ค่ะ ถึงแม้บางอย่างจะไม่เป็นดังใจเรา ถึงแม้คนบางคนจะไม่เห็นคุณค่าทางจิตใจเรา ถึงแม้คนบางคนนะคะเขาจะเป็นยังไงก็ช่างในชีวิตเนาะเหมือนคำที่อาจารย์เปิ้ลเขียนมาเนี่ย นะคือใครใครดีกับเราเราก็ดีด้วยนะใครที่เราชอบเราก็สนับสนุนใครที่เราไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ต้องสนใจนะอย่าไปคิดมากคิดเยอะให้กับชีวิตนะอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจก็อยู่ไปไหนแล้วมีความสุขก็ไปนะเพราะว่าชีวิตมันสั้นน่ะมันสั้นเกินกว่าที่จะมานั่งจับจดกับเรื่องอะไรไม่รู้เราต้องมีความสุขค่ะเราต้องเบิกบานใจเราจะต้องอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุขแล้วเนี่ยเดี๋ยวโลกจ่ายรางวัลมานะเป็นเงินนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยทุกพื้นที่คือความสุขให้พวกเราจดจำ ประทับลงไปในหัวใจนะคะว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะถ้าใจเรามีความสุขทุกอย่างจะมีความสุขแต่ถ้าอยู่ที่ไหนใจเราเป็นทุกข์มันก็มีความทุกข์เนาะทีนี้เคยได้ยินไหมคำว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเคยได้ยินคำนี้ไหมคะอาจารย์เปิ้ลบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะนะมันเป็นเรื่องจริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีอ่ะเราอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเราลองปรับตัวก่อนว่าอย่าลืมนะคะว่าที่ตรงนั้นน่ะถึงแม้ว่ามันจะมีสภาพแวดล้อมที่ห่วย นะเจอคนที่ช่วยนะคะหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่มันเบียดเบียนเราให้ต้องทุกข์ใจอัดใจอ่ะนะอ่ะอาจารย์มันจะบอกว่า อาจารย์เปิ้ลจะไม่ให้คุณหลอกตัวเองหรอกว่าที่ตรงนั้นมัน work คนตรงนั้นมันดีอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะไม่ให้คุณไปพูดหลอกตัวเองงั้น ให้คุณย้อนกลับมาฟังข้อที่หนึ่งพี่ลีข้าวสารข้อที่หนึ่งคืออะไร <laughs> ให้ให้ย้อนกลับมาฟังข้อหนึ่งข้อหนึ่งคืออะไร อ่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่อ่าอริยดาค่ะอริยดาค่ะสวัสดีค่ะให้ย้อนกลับมาฟังข้อหนึ่งสวัสดีพี่นิสาค่ะแหมเกทับไปนะทุเรียนแปดสิบที่นี่ก็แปดสิบเหมือนกันถ้าหามนะถ้าจะกินเลยเขาขายเก้าสิบคอนบุรีนะคะอาจารย์ไม่ได้อยู่ในเมืองในอำเภอเมืองโคราชนะอาจารย์เปิ้ลออกมานอกอำเภออยู่คอนบุรีวันนี้จะไปเขื่อนลำแซะจะไปล่องแพกับเพื่อนไหนใครอยากเห็นภาพวิวแพเดี๋ยวอาจารย์ไม่มาฝากนะคะอ่าสวัสดีพี่นัชชิราค่ะสวัสดีค่ะเอ่ออาจารย์เปิ้ลรู้ว่าคนที่ฟังอยู่บางคนก็อาจจะอายุน้อยกว่าอาจารย์เปิ้ลแล้วว่าบางคนก็เป็นพี่อาจารย์เปิ้ลบางคนเป็นแม่อาจารย์เปิ้ลแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตเรียกพี่นะประมาณว่าเหมือนเรียกลูกพี่เป็นการให้เกียรติเรียกพี่เนาะอ่าเรียกพี่เรียกคุณนะคะตามนั้นนะอ่ะทีนี้ถึงไหนแล้วลืมเลยคือทุกพื้นที่คือความสุขนะคะแล้วก็โลกเนี่ยไม่เคยจ่ายรางวัลให้ผิดคนคนบางคนเนี่ยนะคะนิสัยไม่ดีนะเครียดกดดันโมโหอารมณ์เสียเนี่ยนะคะมันมันทำให้ เรียกอะไรนะ มันทำให้ชีวิตเราแบบว่าอืมมันมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันไม่เกิดการพัฒนานะมันบางทีอย่าไปเอาแต่ใจตัวเองมากนะอ๋อครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากคืออาจารย์เปิ้ลรู้ว่าตรงนั้นน่ะมันแย่คนด้วย ก็กลับมาฟังข้อที่หนึ่งย้อนมาฟังข้อที่หนึ่งคือทุนของเราอ่ะเรายอมรับความจริงนะว่าตรงนั้นมันเป็นปัญหาเราอยู่กับปัจจุบันนะว่าปัญหายังมีอยู่แต่ว่า คิดบวกนะคะ หมายความว่าเอาละตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราถูกใจพอใจ แต่เราต้องมีความสุขให้ได้ แล้วย้อนกลับมาข้อที่สามว่าทุกพื้นที่มีความสุข ความสุขไม่ได้เกิดจากที่เขาทำให้ให้ถูกใจเรา ความสุขไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนจะต้องจัดเมคบรรยากาศให้ถูกใจเรา แต่ความสุขเนี่ยทำให้เราเป็นคนที่อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่กับใครก็ได้ ประมาณว่าอ่ะโอเคในเมื่ออย่างนี้ไม่เป็นไรนะ ฉันมีความสุข คือตั้งจิตโปรแกรมจิตว่าฉันมีความสุขทุกพื้นที่ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนั้นที่คุณอยู่ จะขยับขยายออร่าจะแผ่ซ่านทำให้คุณใจเย็นใจเบามีความสุข แม้อยู่ในที่คนทุกข์เยอะแยะก็ตาม อาจารย์เปิ้ลจะเป็นแบบนั้นนะอาจารย์เปิ้ลไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่มันคือการกำหนดจิตของเรานั่นเอง จิตของเราเนี่ยมันมีพลังมากนะ อย่าได้ดูถูกเด็ดขาดว่าทำนั่นทำนี่ไม่ได้ จิตเราเป็นจิตที่มีพลังค่ะ ไอ้จิตที่มีพลังตัวเนี้ยนะพอเรากำหนดจิตนะคะเรายอมรับความจริงว่าต้นทุนเราเท่านี้ แต่เราแผ่อิทธิพลจากตัวเราเนี่ยอ่ะใจฉันสงบ ฉันมีความสุข ฉันกินอร่อย ฉันทำหน้าที่ของฉัน ฉันผ่อนคลาย ฉันรีแลกซ์ ฉันยิ้ม ฉันหัวเราะ ฉันโปรแกรมจิตใต้สำนึก ฉันเข้าไปทบทวนคอร์ส สิบเจ็ด วันพลังจิตเงินนะ เวลาที่คุณเครียดๆไม่มีอะไรทำนะคะ ให้กับเข้าไปทบทวนคอร์สนะที่คุณลงทุนเพื่อตัวเองไว้ในการเปิดบัญชีลับของจักรวาลนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะ สิบเจ็ด วันพลังจิตเงินนะ เข้ามาเรียนนะคะ เรียนก่อนตายนะ ถ้าตายแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะ แต่ว่าถ้าเรียนก่อนตายในระหว่างที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันจะช่วยเราได้ มันจะสนับสนุนเราได้ มันจะทำให้เรามีไอเดีย mindset แบบใหม่ๆ ในการปรับคลื่นพลังงานกับการเงินความรักความสุขความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนที่ไม่เคยขาดทุนคือการลงทุนทางการศึกษา คือการลงทุนกับตัวเองนะคะ ทัก inbox มา ส่งสลิปมา เข้าไปเรียนซะเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตทันทีในวันนี้ การศึกษาแพงมาก ความไม่รู้แพงกว่า โอกาสนะคะ ก็เหมือนไอติม ถ้าไม่รีบเลียเดี๋ยวมันละลาย คล้ายๆกันนะ คนบางคนเนี่ยเล่นกับโอกาส ถ้าวันนี้โอกาสง่ายๆต่อหน้า คุณไม่รีบไขว่คว้า คุณไม่มีความกระตือรือร้น คุณไม่พยายามนะ ชีวิตคุณก็ไม่สามารถไปข้างหน้าได้หรอกนะคะ สวัสดีพี่เกษราพรค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอทุกคนโชคดี มีความสุข สดชื่น แจ่มใส มีพลังนะคะ สวัสดีพี่ชวีวันด้วยค่ะ หวังว่ามุมมองวันนี้ที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันน่ะ พี่น้องทุกคนจะได้แง่คิดในการดำเนินชีวิต ทั้งสามข้อนี้เรียกว่าเป็นการ move on เพื่อรวยทันที คนเราถ้าติดกับปัญหามันไม่ move on เห็นไหมคะ วิธีการแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งอยู่กับปัจจุบัน ดูซิว่าเรามีอะไรนี่คือทุน สอง ใจต้องสดใสเป้าหมายต้องชัดเจนนะ โลกใบนี้จ่ายรางวัลให้ถูกคนเสมอ สาม นะคะทุกพื้นที่คือความสุขไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็มีความสุขถ้าเรามีความสุขได้โลกจะจ่ายรางวัลให้กับเราแต่ถ้าเราเป็นคนทุกข์ต่อให้กินข้าวช้อนเงินช้อนทองบรรยากาศสุขสบายที่นอนนุ่มนิ่มนะคะวิวทิวทัศน์สวยงามแวดล้อมไปด้วยคนสวยหล่อคุณก็ทุกข์อยู่ดีเพราะว่าจิตเนี่ยมันถูกวางไว้ผิดที่นะบางคนคือเอาจริงนะสภาพแวดล้อมทุกข์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทุกข์นะรู้ไหมว่าเวลาที่อาจารย์เปิ้ลขึ้นมาไลฟ์อ่ะมันเหมือนอาจารย์เปิ้ลอ่ะขึ้นมาสอนคุณใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะ การที่อาจารย์เปิ้ลมาไลฟ์ให้กำลังใจคุณคือการที่อาจารย์เปิ้ลไลฟ์ให้กำลังใจและสอนตัวเองเพราะอาจารย์เปิ้ลกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันกับคุณอยู่คือเราไม่สามารถ control ทุกอย่างได้ตามใจเราได้หรอก เออเราไม่ได้มีอิทธิพลขนาดนั้นแต่เราสามารถทำให้ทุกพื้นที่ของเรานั้นเป็นพื้นที่ที่มีความสุขเป็นพื้นที่แห่งความโชคดีเป็นพื้นที่แห่งความรวยได้นะใครเข้าใจฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกซาบซึ้งใจพิมพ์สาธุพร้อมกดแชร์ค่ะสาธุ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 อนุโมทามินะคะไลฟ์นี้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พุทธเจ้าถือว่าเป็นไลฟ์ธรรมะให้พวกเราอยู่กับปัจจุบันตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตประภัสสรเพื่อให้เรานั้นใช้ทุกพื้นที่ของเรานั้นให้มีความสุขเจอแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปนับแต่นี้เป็นต้นไปพบแต่สิ่งที่งดงามนะคะสาธุสาธุสาธุเพียงรับพลังไปเลยนะคะส่วนใครอยากทำบุญสร้างกุศลไปบัญชีบุญอาจารย์เปิ้ลนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สอง เจ็ดหกศูนย์ ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ส่วนใครเอ็นดูอาจารย์เปิ้ลแม้กระทั่งวันที่จะไปลงแพทำภารกิจกับเพื่อนก็ยังอุตส่าห์มาไลฟ์อย่าลืมเลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำหวานนะคะหรือว่าเลี้ยงทุเรียนอาจารย์เปิ้ลสักกิโลก็ได้นะคะกิโลละแปดสิบบาทนะคะที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพค่ะ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด ค่ะ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด กราบที่ตักพ่อยกแม่ยกทุกท่านที่เมตตาอาจารย์เปิ้ลน้อยกอใจในการเลี้ยงกาแฟนะคะและทุเรียนกิโลละแปดสิบบาทนะสวัสดีพี่เพนนีค่ะนะใครที่รักเอ็นดูอาจารย์เปิ้ลอยากให้ความรักอยากให้ความสุขอยากให้ความสบายใจกับอาจารย์เปิ้ลนะก็สามารถสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลได้ที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพนะคะแต่ส่วนความความฝันเป้าหมายของอาจารย์เปิ้ลในเดือนนี้คือปรารถนาให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยได้อยู่ในคอร์ส สิบเจ็ด วันพลังจิตเงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครที่สนใจทัก inbox แฟนเพจ Facebook นะคะเพื่อเข้าเรียนในกลุ่มปิดกลุ่มพิเศษนะคะเพื่อเศรษฐีสายสวรรค์ทุกท่าน คอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่เป็นคอร์สที่เปิดโลกวิญญาณภายใน เคยได้ยินที่อาจารย์เปิ้ลพูดไหมคะว่าพลังงานในตัวเราคือบัญชีลับของจักรวาล เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณไม่ขยัน ไม่ใช่คุณไม่เก่ง ไม่ใช่คุณไม่ฉลาด แต่คุณแค่ยังจูนคลื่นกับสิ่งที่ต้องการยังไม่ชัดเจน คอร์สนี้เป็นคอร์สรวมตัวของศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ เป็นการรวมสามัคคีทำร่วมกัน ขอเชิญทัก inbox มาเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ สวัสดีพี่จ๋านะคะ ใจมาค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลเนี่ย ก็ให้ความสุขความสบายใจไปประมาณนึงแล้วนะคะ ก็หวังว่าผลบุญในวันนี้จะส่งผลให้อาจารย์เปิ้ลได้รับความสุขความสบายใจทั้งกัน เราต่างคนต่างแผ่เมตตาจิตปรารถนาความดีความสุขให้แก่กันและกันนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ถ้าเราจะเริ่มต้นเลือกตัวเอง ถ้าเราจะเริ่มต้นให้หัวใจตัวเอง ถ้าเราจะเริ่มต้นทุกอย่างนะคะให้ให้ใจตัวเองนะคะตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นน่ะมีความสุขมากๆนะคะ เราจะต้อง challenge ท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆนะ สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังค่ะนะ สดชื่นแจ่มใสมีพลังนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดไม่ต้องเสียใจกับอนาคตค่ะ ถ้าเราทำวันนี้ดีที่สุดแล้วคนบางคนเนี่ยนะพอแก่เฒ่ามามานั่งคิด โอ้ยดูสิตอนยังหนุ่มยังสาว อยากไปไหนก็ไม่ไป บอกแต่ว่าไม่มีตังค์ตอนนี้มีตังค์ไปไม่ได้นะที่หนักกว่านั้นคือยังหนุ่มยังสาวเนี่ยเก็บตังค์ไปเก็บตังค์มาหมดไปกับคนอื่นเฉยเลยพอแก่ตัวมานะคะ ก็ไม่มีตังค์ขาก็ไม่ดีไปไม่ได้ อย่าให้ชีวิตมันถึงทางตันแบบนั้น วันนี้มาเรียนนะคะมาปลดล็อกการเงินกันที่คอร์ส สิบเจ็ด วันพลังจิตเงิน หนึ่งสองเก้าเก้า นะคะทักมาที่ inbox ส่งสลิปเลยด่วนเลยเพื่อเปลี่ยนชีวิตของเราค่ะ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแยกย้ายกันไปรวยอะไรที่อยู่หน้าเพจอาจารย์เปิ้ลแชร์บ้างค่ะ แชร์เอากุศล แชร์เอาบารมีนะการใช้พื้นที่ Facebook ของเราในการแชร์สิ่งที่ดี คอนเทนต์ที่ดี พลังงานที่ดี เป็นบุญบารมีทางปัญญากับตัวเรานะคะ อาจารย์เปิ้ลอนุโมทนาบุญกับทุกการแชร์แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคอนเทนต์แชร์ได้เลย ไม่ต้องขออนุญาตแชร์ไปให้หมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เข้าเรียนทบทวนด้วยนะคะ นักเรียนเบอร์หนึ่งของอาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลขออนุญาตนะคะให้พวกเราทุกคนแยกย้ายกันไปรวย วันนี้เจอแต่ความโชคดี เงี่ยหูฟังได้เลย มีแต่ข่าวดีแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ตะกรุดรกช้าง ใครจะสั่งตอนนี้ของยังมีนะคะ สั่งบูชาเลย ห้าเก้าเก้า บาทเท่านั้น สำหรับคนที่ทำดีมาตลอดแต่ไม่ได้ดีสักที พลังพุทธคุณตรงนี้จะเปิดโชคให้คุณนะคะ เบิกบุญเก่ารวยชาตินี้ทันทีนะคะ ทักมาที่ inbox เช่นเดียวกันค่ะ รักค่ะ ส่งรักส่งกอด พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักค่ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ล เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ รักค่ะ